กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องไข่ดาวนั่นเองค่ะ วันนี้น้องไข่ดาวมากันที่เว็บนี้เลย Lucky Niki นะคะ ก็ไม่แนะนำให้ใครมาเล่นตามเนาะรับชมน้องไข่ดาวเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องไข่ดาวพาคุณผู้ชมไปเล่นเกมอะไรยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้น้องไข่ดาวเข้ามาในเกม Monkey Madness นะ ในค่ายของ Dramatic Play นั่นเองค่ะทุกคนสล็อตก็จะเป็นแปลกๆนิดนึงเนาะรายจ่ายก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ตามนี้เลยนะ จะอยู่ที่จำนวนที่เรา bet นะคะ ขึ้นอยู่กับจำนวนที่เรา bet นะ โอเค เดี๋ยวจะไปดูสัญลักษณ์กันก่อนนะไว้ก็จะเป็นพี่ลิงนั่นเองค่ะทุกคน สัญลักษณ์รายจ่ายต่างๆ ก็จะเรียงจากมากไปหาน้อยตามนี้เลยนะ รายจ่ายทั้งหมดอยู่ที่9รายนะคะ ทุกคนตามนี้เนาะโอเค วันนี้เราก็พกทุนมาหนานะคะ ก็ประมาณ 4,000 นะ 89 บาทก็ เศษนิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็พกมา เดี๋ยวเราจะเบ็ดเริ่มต้นที่ 40.5 บาทแล้วกันนะคะทุกคน โอเค ลุยกันเลย ที่แรกก็พกมาประมาณ 4,200 4,300 นั่นแหละทุกคน แต่ลองเบ็ดเล่นไปนิดนึงนะ ก็เหลือเศษ <laughs> มาดูกันค่ะวันนี้เราก็ตีกลมๆประมาณ 4,000 แล้วกันเนาะทุนเราวันนี้เนาะ ถ้าพี่ลิงมา3ตัวก็คือ โอ้เยี่ยม 675 ตอนนี้คือกำไร 400 แล้วนะทุกคนนะ โอ้โห มาไวเวอร์ ก็ยังหวังพี่ลิงอยู่นะ หวัง 4,500 อยู่นะพี่ลิงนะ โอเค พี่ลิงคือทั้งวายแล้วก็เป็นทั้งตัวคูณด้วยนะคะทุกคน อันล่างนะได้ใดๆนะใดๆก็คือ18 บาทนะคะทุกคนไม่ใช่ใดๆก็คือลำไยนะ <laughs> โอ้พี่ลิง พี่ลิงจ๋อ โอ้กล้วยไม่ลงมาเลย อยากได้พี่ลิง3หัว โอเค ตอนนี้ก็ไม่ไกลจากทุนเท่าไหร่ก็อุ่นใจอยู่นะทุกคนนะ พูดจะไม่ถูกแล้วตอนนี้ ตาลายกับพี่ลิงอ่ะ จะมีโอกาสได้พี่ลิง3ตัวไหมเนาะ พี่ลิงจะใจดีให้น้องไข่ดาวไหมเนาะ พูดขนาดนี้จะใจอ่อนไหมเนาะ ถ้ายังไม่ให้น้องไข่ดาวจะเพิ่มเบ็ดแล้วนะ มาค่ะเป็น60 บาทไปเลยทุกคน เบ็ดเยอะอยู่นะเนี่ย ตอนนี้ทุนเรามา 4,000 นะคะ โอ้ เท่าไหร่เอ่ย648โหมาอีกค่ะ324โอเค ติดต่อกันหลายรอบเลยแล้วเนี่ย สุดยอด มันต้องอย่างนั้นพี่ลิงน่ารักที่สุดเลย แต่ถ้าพี่ลิงออกมาด้วยจะดีมากเลยนะคะทุกคน ถ้าพี่ลิงออกมา3นะ โอ้ โอเค ว่าแต่พี่ลิงไปไหนแล้วอ่ะ โอ้โหคุณผู้ชม ถ้าพี่ลิงมาอีกอันนึงนะ 6,000 เลยนะ โห พี่ลิงไม่ใจอ่อนออกมาหน่อยอ่ะ น้องไข่ดาวรู้นะว่าพี่ลิงน่ารักออกมา3อันเถอะ หรือว่าเราจะปรับเบ็ดขึ้นอีกทุกคน มาที่90 บาทนะเลข9เลขมงคลค่ะ ถ้าแตกพี่ลิง3นี่ก็คือ 10,000 เลยนะคะทุกคน ถ้าพี่ลิงออกมา3อ่ะ ตอนนี้ก็คือแบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยพี่ลิง ถ้าพี่ลิงออกมานี่พี่ลิงจะน่ารักมากเลยโอ้โหอีกอันเดียวอ่ะ ว้าว840ตอนนี้ก็ยังแบบขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะคะ ตอนนี้ได้กำไรอยู่ประมาณ200-300 ถ้าพี่ลิงมา3นี่คือน่ารักจะแย่ทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะมาไหม พี่ลิงจ๋ามาหน่อย โอ้ รอนานๆมันทรมานนะเนี่ย เอ๊ะตอนนี้ 3,000 แล้ว เอาแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าถึง 2,000 แล้วน้องไข่ดาวขอหยุดนะคะทุกคน กลัวแบบจะดึงคืนนะ เพราะว่าเราได้ไปหลายรอบแล้วอะเราไม่ยอมหยุด ถ้าถึง 2,000 ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต้องขอบายบายพี่ลิงแล้วกันนะคะ เพราะว่าดูท่าน่าจะไม่ดีเนาะ นั่นไง น่าจะได้ลากันจริงๆแล้วล่ะพี่ลิง สุดท้ายค่ะ โอเค ได้มาอีก โอ้ ตอนนี้เหลือ มา นิดหน่อย เผื่อมา นิดหน่อย โอ้จะนิดไปแล้ว เอามาสัก 2,000 สุดท้ายจริงจังนะ โอ้ยยังไม่ให้หยุดอีก เป็น 40 โอเค ก็ไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ ก็คือเป็นขึ้นขึ้นลงลงนะคะ น้องไข่ดาวก็ไม่มั่นใจเนาะว่าจะได้นะ เพราะว่าตะกี้คือพี่ลิงแจกเยอะแล้วก็กลัวพี่ลิงไม่แจกอีกกลัวพี่ลิงดึงกลับนะคะ ก็ไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะ หากใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย